คำชมเราต้องให้กับตัวเองอ่าไม่ใช่เราให้คนอื่นให้อันนี้รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ที่ได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะว่า
ก็จากที่คิดว่าน่าจะเป็นซึมเศร้าแล้วแหละตอนแรกอะ
เธอมาไกลมาก
ไกลตั้งใจจะมารับพลังพีคๆจากครูเนยและเองก็แบบรู้สึกว่าตัวเองได้ชาร์จพลังเข้ามาแล้วก็แบบอยากเอาพลังเนี้ยไปให้กับคนรอบข้างคนรอบตัวคนที่เรารักอะค่ะ
แล้วเป็นไงคะ
ไม่เป็นไรถึงแม้อาทิตย์นี้ฉันจะแบบ กิจกรรมฉันเยอะมากเลยแต่ วันนี้ฉันต้องมาให้ได้ แล้วก็วันนี้ได้มารับพลังงาน
เก่งมากเลยคุณโร สเก่งมากเลยขอบคุณค่ะค่ะที่นึง
<laughs>
ได้เจอกันแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ นักเรียน subscription ของคุณเนยใช่ไหมน้องบูมใช่ไหมคะ พวกเราพร้อมเรียนไหมคะอ่า มันมีถ้าเรามองหาและเราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ถ้าโลกของครูเนยครูเนยสร้างไว้มีแต่ความว่าเป็นไปได้ไม่ว่าเป้าหมายอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงไม่จริง ขอบคุณตัวเองนะ ที่ตัดสินใจมารับวิชาของฉันดวงจิตดวงนี้ปรารถนาที่จะสำเร็จค่ะ ลงมือทำแต่สิ่งที่ใช่ตัวตนของเรามันต้องยังอยู่ ปลดล็อกเลยค่ะ ดีใจจังเลย เป็นคำใบ้ของจักรวาลที่เขากำลังบอกและสื่อสารกับตัวเราอยู่ว่าเราคือใคร แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนอนาคตเราก็แค่เปลี่ยน ปัจจุบันที่เราทำได้ นี่คือการส่งตัวเองไปในความคิดแล้วเราจะกลายเป็นคนคนนั้นนะคะเราเป็นคนคนนั้นก่อนมันถึงจะได้เป็นในโลกภายนอก
เขาทำได้ คนอย่างฉันก็ทำได้
ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ขอเสียงหน่อยจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝันตั้งแต่วันไหน วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของใครลิขิตของเรา